คุณผู้ชมครับนายกเมืองพัทยาขอบคุณผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาทุกภาคส่วนนะครับหลังจากที่เมืองพัทยาได้รับคะแนน ไอ ที เอ ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากปปช.ระดับดีเยี่ยมทั้งในประเภทอปท.และอปท.รูปแบบพิเศษถือว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุดเลยนะครับตั้งแต่เมืองพัทยาเคยได้รับมาครับ นายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเปิดเผยถึงผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยบอกว่าปีนี้เมืองพัทยาได้คะแนน ไอ ที เอ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง อยู่ในระดับ เอ เอ หรือดีเยี่ยมนะครับของประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเมืองพัทยานี่ถือเป็นคะแนน ไอ ที เอ ที่สูงที่สุดที่เมืองพัทยาเคยได้รับมา ตอกย้ำถึงความตั้งใจในการทำหน้าที่นายกเมืองพัทยาซึ่งตั้งแต่รับตำแหน่งมาได้ยกระดับมาตรฐานการทำงานด้วยความโปร่งใส สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนโดยเฉพาะโครงการที่มีการก่อสร้างระยะเวลานานและยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ เช่นการก่อสร้างสนามฟุตบอลภาคตะวันออกและอาคารวอเตอร์ฟรอนต์เป็นต้น รวมถึงปัญหาที่รอการแก้ไขก็จะดำเนินการอย่างดีที่สุดครับ
ตัวหลักเกณฑ์การประเมินเนี่ยมันก็บอกแล้วว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำ ในในส่วนของการดูแลเรื่อง เรื่องธรรมาภิบาลอย่างดีที่สุดแล้วนะครับส่วนเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขต่อไปก็คงเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้ให้ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีครับ
นายปรเมศยังกล่าวขอบคุณข้าราชการและเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้ได้รับผลประเมินที่ดีเยี่ยมเช่นนี้นะครับซึ่งจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เมืองพัทยายึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและรักษาคุณธรรมในการดูแลประชาชนต่อไป สำหรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ โดยปปช.ครั้งนี้มีหน่วยงานภาครัฐรวม แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า แห่งเข้ารับการประเมินทั้งเทศบาล อบจ อบต รัฐวิสาหกิจหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมจากทั่วประเทศเพื่อตรวจสอบมาตรฐานการทำงานของหน่วยงานต่างๆในการให้บริการประชาชน มีผลงานความโปร่งใสและมีคุณธรรมอย่างไรบ้างซึ่งนี่เป็นมาตรฐานที่ทุกหน่วยงานจะต้องดำเนินการในการให้บริการประชาชนก่อนการประเมินผลและจัดทำเป็นคะแนนให้กับปปช.ครับ